อ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับข้อ 18 ก็ มาดูกันดีกว่านะครับ ข้อนี้เป็นโจทย์เรื่องสถิตินะครับในหัวข้อของการแจกแจงปกตินะครับ หรือก็คือไอ้พวกแบบกราฟค่า z นั่นแหละนะครับไอ้โค้งๆเนี่ยโค้งมาตรฐานโค้งอะไรนะที่เราชอบกัน อ่ะมาดูกันดีกว่านะข้อนี้โจทย์ให้อะไรมาโจทย์บอกว่าในการสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนห้องหนึ่งนะครับพบว่าคะแนนสอบมีการแจกแจงปกติอ่ะโอเคเห็นคำนี้แล้วอุ่นใจได้เลยว่ามันคือเรื่องแบบไอ้โค้งแบบโค้งปกติเนี่ยนั่นแหละนะครับถ้าคะแนนสอบมีค่าพิสัยระหว่างควอไทล์เท่ากับ 3.4 ไฮไลท์คำนี้ไว้นะครับพิสัยควอไทล์ระหว่าง 3.4 จำได้ไหมเนี่ยว่ามันหมายถึงอะไรนะครับคำว่าพิสัยระหว่างควอไทล์มันหมายถึงว่า Q3 ลบ Q1 นะครับเท่ากับ 3.4 เราต้องรู้ความหมายด้วยนะพิสัยระหว่างควอไทล์คือเอาควอไทล์ที่ 3 กับ 1 มาลบกันนะครับแล้วความแปรปรวนของคะแนนสอบมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับกำหนดตารางเป็นดังนี้ โอ้โหข้อนี้แทบไม่ให้ข้อมูลอะไรมาเลยนะครับข้อนี้แทบไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยให้อย่างเดียวว่า Q3 ลบ Q1 เท่ากับ 3.4 นะครับอ่ะพอไม่ให้ข้อมูลอะไรมาเลยแล้วเนี่ยจะหาได้ไหมเนี่ยอ่ะก็อย่าเพิ่งกังวลใจไปนะครับมาดูกันนะการที่เขาให้ข้อมูล Q3 ลบ Q1 เท่ากับ 3.4 มาแล้วเขาพูดถึงตารางค่า z ตรงเนี้ยยังไงก็ตามต้องวาดรูปไปแล้วถูกไหมอันดับแรกถ้านึกอะไรไม่ออกลองวาดรูปขึ้นมาก่อนก็ได้เผื่อจะนึกออก <laughs> นะครับวาดมาไม่ค่อยสวยเลยอ่ะเวลาวาดก็วาดแบบนี้เนาะให้มันดูมีความแบบสมมาตรนิดนึงมั้งแต่พี่วาดไม่ค่อยสมมาตรเลย ก็อย่าถือสากัน <laughs> นะครับ ก็สำหรับกราฟแบบนี้นะครับก็คือตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นแบบค่า x มันก็เป็น x bar เนาะแต่ถ้าพูดถึงค่า z ก็จะกลายเป็น z เป็น0ถูกไหมนะครับโดยที่กราฟไอ้โค้งความถี่ตัวเนี้ยความรู้ที่เรามีคืออะไรเรารู้ว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยมันเท่ากันมันเป็นฝั่งละ 50% ถูกไหมนะครับทีนี้สิ่งที่เขาพูดถึงในโจทย์ข้อนี้คืออะไรโจทย์เขาพูดถึงอะไรลูกโจทย์เขาพูดถึงไอ้ Q3 ลบ Q1 เท่ากับ 3.4 พูดถึงควอไทล์จริงๆอ่ะการจะทำข้อนี้ได้เนี่ยสิ่งที่น้องๆทุกคนต้องรู้เลยนะก็คือ ไอ้นิยามของคำว่าควอไทล์เนี่ยมันคืออะไรนะครับถ้าใครจำไม่ได้ก็ต้องไปทวนหน่อยนะครับควอไทล์เนี่ยมันคือ ถ้าสมมติพูดถึงควอไทล์นะ ถ้าพูดถึงควอไทล์อ่ะมันคือการ แบ่ง ข้อมูลออกเป็น4ส่วนออกเป็น4ส่วนเท่าเท่ากันนะครับหมายความว่าอะไรหมายความถ้าพี่มีแบบแท่งข้อมูลเนี่ยอยู่ทั้งหมด 100% นะครับ ควอไทล์เนี่ยมันจะมีควอไทล์ที่1 2 3ใช่ไหมมันจะทำการชึบชึบชึบแบบเนี้ย แบ่งข้อมูลออกเป็น4ส่วนเท่าเท่ากันเท่าเท่ากันเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าค่าเท่ากันอะไรนะหมายถึงว่าจำนวน ของข้อมูลในแต่ละช่วงเท่าๆกันก็คือมีข้อมูลอยู่ตรงเนี้ย 25% มีข้อมูลอยู่ตรงเนี้ย 25% ข้อมูลอยู่ตรงเนี้ย 25% แล้วก็ข้อมูลอยู่เนี้ย 25% นะครับเพราะฉะนั้นพอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยว่าอ๋อความว่าควอไทล์นะมันหมายถึงว่าควอไทล์ที่1อย่างเงี้ยก็แปลว่าอะไรแปลว่ามีข้อมูลอยู่น้อยกว่ามัน 25% มากกว่ามัน 75% แบบเนี้ยควอไทล์ที่2ก็คือข้อมูลน้อยกว่ามัน 50% มากกว่ามัน 50% ควอไทล์ที่3คือข้อมูลน้อยกว่ามัน 75% มากกว่ามัน 25% เราพลอตควอไทล์ลงไปบนกราฟความถี่ตรงนี้ได้ไหม ได้ถูกปะก็คือควอไทล์ที่1ก็อาจจะอยู่แถวๆนี้ถูกไหม ควอไทล์ที่1แล้วก็ควอไทล์ที่3ก็อาจจะอยู่แถวๆนี้โดยที่เรารู้ว่าในแต่ละส่วนเนี้ย 25% นะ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 แบบนี้ นะครับซึ่งพอเรารู้แล้วเนี่ยว่าเฮ้ยมันมีไอตัวประชากรที่มันอยู่ในแต่ละช่วงอ่ะเป็นเท่าไหร่ นะครับพอจะรู้ไหมว่าค่า z เป็นเท่าไหร่เขาก็ให้ตารางมาถูกปะ เมื่อใดก็ตามโจทย์เรื่องค่า z เนี่ยถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยมันมี แบบอยู่ในแต่ละช่วงเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่เชื่อว่ามันจะหาค่า z ได้นะครับลองไปดูตารางกันนะครับตารางข้อนี้เขาให้พื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานระหว่างลบ infinity ไปจนถึง z นะครับลบ t จนถึง z แล้วก็ให้มาว่าเป็นอย่างนี้นะครับเลือกใช้ค่า z ให้ถูกต้องนะเลือกอันไหนนะครับสังเกตว่าอันไหนที่มันเป็น 25% ลูก อันนี้ใช่ไหม 0.250 อ่ะมันก็คือ 25% แหละถูกไหม นะครับมันคือสิ่งเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเขากำลังบอกว่าพื้นที่ตั้งแต่ลบตี้จนถึงลบ 0.68 มี 25% นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยรู้ว่าอ๋อตั้งแต่ลบตี้จนถึงลบ 0.68 นะมี 5% แล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้มัน 25% นี่ฝั่งซ้ายสุด 25% ซึ่งฝั่งซ้ายสุดมันคือตั้งแต่ z เป็นลบตี้ใช่ไหมฝั่งขวาสุดมันคือ z เป็นตี้ถูกไหมซึ่งเขาบอกว่าเราสนใจตั้งแต่ z เป็นลบตี้จนถึง z เป็นลบ 0.68 นะครับ z เป็นลบ 0.68 มีพื้นที่เป็น 25% นะครับแบบนี้เราก็เลยรู้ว่าอ๋อ ตรงจุดนี้แหละมันคือ z เป็นลบ 0.68 นั่นเอง นะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับอีกฝั่งด้วยความสมมาตรเนาะมันก็จะเป็น z เป็นเท่าไหร่ 0.68 อันนี้ก็รู้ทันที นะครับ อ่ะพอรู้ค่า z แล้วเนี่ย โอเคน่าจะไปต่อได้แล้วนะครับข้อนี้ความยากมันอยู่ตรงนี้แหละที่ว่าเราจะเข้าใจความหมายของคำว่าควอไทล์ไหมว่ามันแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันแล้วเอามาใช้ถูกต้องว่าอ๋อโอเครู้ว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะจะได้รู้ค่า z นะครับทีนี้พอเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเรารู้ค่า z ของ Q3 กับ Q1 แล้วเนาะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ค่า z ของ Q3 กับ Q1 เนี่ยก็คือเรารู้ว่าถ้าสมมติพี่พิจารณาที่ Q1 นะครับจากอันเนี้ยจากสูตร z เท่ากับอะไร xi ลบ x bar จะใช้เป็น x bar หรือ mu ก็ได้นะแล้วแต่ความถนัดนะครับพี่ใช้ x bar แล้วกันแล้วก็ส่วน sd เนาะนะครับจากสูตรเนี้ยถ้าสมมติพี่คิดที่ควอไทล์ที่1นะครับจะได้ว่าอะไรลูกควอไทล์ที่1 z เป็นลบ 0.68 ใช่ไหมเท่ากับ xi xi ก็คือตำแหน่งนี้มีค่าเป็นควอไทล์ที่1นะครับแล้วก็ลบ x bar ส่วนด้วย sd คิดที่ควอไทล์ที่3นะครับก็คือ 0.68 เท่ากับ q3 ลบ x bar ส่วน sd ถูกไหมนะครับเราก็เห็นได้ว่าเราได้มีอีก2สมการแหละก็คือสมการนี้กับสมการนี้นะครับเป็นสมการที่1กับ2และโจทย์มันยังให้อะไรมาอีกโจทย์มันยังให้ q3 ลบ q1 เป็น 3.4 เป็นสมการที่3นะครับเพราะฉะนั้น3สมการ3ตัวแปรปะเนี่ยไม่ใช่ อ๋อตัวแปรอาจจะไม่ครบแต่อาจจะหาสิ่งที่เขาถามได้นะครับแต่เราจะใช้ยังไงนะครับสังเกตว่าโจทย์มันให้ q3 ลบ q1 มาเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ q3 ลบ q1 อ่ะจริงๆมันง่ายมากเลยเราก็แค่ทำอะไรหรอ เอาสมการที่2ลบสมการที่1ใช่ไหมฝั่งซ้าย 0.68 ลบ0ลบ 0.68 ก็เป็น โอ้อันนี้ยากแหละคิดเลขขี้เกียจคิด 1.36 นะครับฝั่งขวา q3 ลบ x bar ส่วน sd ลบกับ q1 ลบ x bar ส่วน sd นะครับเหลือเป็น 1.36 เท่ากับลบ x bar บวก x bar เนี่ยตัดกันนะครับเหลือ q3 ลบ q1 ส่วน sd ซึ่ง q3 ลบ q1 เป็นเท่าไหร่เนี่ยจากไอ้สมการที่โจทย์ให้มา q3 ลบ q1 เป็น 3.4 ก็เอามาแทนได้ถูกไหมก็เป็นเท่าไหร่นะ 3.4 นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้หา SD ได้เลยย้ายข้างคิดเลขนะครับเป็น เท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ขี้เกียจคิดเลขจริงๆนะครับ SD เป็น 3.4 ส่วน 1.36 นะครับก็ค่อยๆตัดมาเอาอะไรตัดได้ 17ป่ะ17ใช่ไหม2ส่วน8 1ส่วน4อ๋อมัน1ส่วน4เลยนะครับ1ส่วน4นะครับได้ SD ออกมาแล้วโจทย์ถามอะไรเนี่ยอ๋อโจทย์ถามความแปรปรวนใช่ไหมความแปรปรวนของคะแนนสอบ มีค่าเท่ากับเท่าใดในตารางต่อไปนี้เอ้ยเดี๋ยวนะ1ส่วน4ป่ะเอ้ยไม่ใช่1ส่วน4โทษ10ส่วน4นะครับก็คือเป็น5ส่วน2อ่ะก็คือเป็น 2.5 นะครับลองไปคิดเลขดูนะ SD เป็น 2.5 นะครับโจทย์ถามอะไรความแปรปรวนนะครับความแปรปรวนก็คือ ASD มากำลัง2ใช่ไหมก็เป็น 6.25 นั่นเองนะครับเป็นคำตอบของข้อนี้ตอบข้อ D นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อนี้ไม่ได้คือเป็นก็แอบยากอยู่นะตรงที่ว่ามันต้องมีการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์นิดนึงที่เพิ่มขึ้นมาว่าควอไทล์เนี่ยมันคือการแบ่งข้อมูลเป็นแบบกี่ส่วนเท่าๆกันนะครับเราจะได้รู้ว่าอ๋อพื้นที่ข้อมูลในส่วนนี้เป็น 25% นะจะรู้ค่า z นะพอรู้ค่า z แล้วที่เหลือมันคือการแก้สมการและไม่มีอะไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโจทย์เรื่อง โค้งแบบปกติมาตรฐาน